ให้พี่เช็คนะคะ ถ้าใครเป็นไตเนี่ยดูที่ตานะคะ ตาเนี่ยมันจุดสะท้อนของไตและตับ ถ้าเป็นตับเนี่ยตาจะออกแดงๆเหลืองๆนะคะ หรือบางคนตาแห้งตาแดงหรือมีน้ำตาออกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจุดสะท้อนของตับคือตับมีปัญหา ไตก็มีปัญหาเหมือนกันก็เหลืองเหมือนกัน แต่จะมีขอบวงดำๆนะคะ เกิดขึ้นเหมือนมีแพนด้าเนี่ยนะคะ อันนี้คือไต แล้วก็ตามหน้าของพี่อะค่ะ มันจะเป็นลักษณะคนผิวแห้งนะคะ คนเป็นไตผิวแห้ง หน้าค้ำๆผิวหยาบๆนิดนึงนะคะ ถ้าเช็คที่หูนะคะ พี่บีบหูตัวเองอย่างนี้ คนเป็นไตถ้ารู้สึกว่าบีบหูแล้วเจ็บแล้วแข็งนะคะ ข้างไหนเจ็บเป็นพิเศษยงมุดข้างซ้ายเนี่ยของยุ้ยมันจะอ่อน ข้างขวามันจะแข็งกว่านิดนึง แต่มันไม่ได้เจ็บมากหรือเหนียวหรือหนืดมาก ถ้าใครหูแข็งเหนียวหนืดมากๆ บีบไม่ลงเลย บีบยังไงก็เจ็บแสดงว่าไตบวมนะคะ ไตมีของเสียหรือพังผืดเยอะนะคะ มันก็เลยไตแข็งเนาะ ตัวนะคะ ใครเป็นไตบางคนก็จะตัวแห้งนะคะ ตัวแห้งผิวแห้งสาก บางคนก็จะตัวบวม ตัวบวมหมายถึงว่าการบวมน้ำ ไตขับน้ำออกไม่ทันนะคะ อันนี้เช็คง่ายๆ เอวนะคะ อย่างพี่กัญญาพัฒน์เนี่ยปวดบั้นเอวนะคะ ไตแน่นอนปวดบั้นเอวสองข้างหรือว่าตัวข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เช็คว่าปวดบั้นเอวไหม ฉี่ร้อนไหม ฉี่เหลืองไหม ปัสสาวะมีกลิ่นฉุนไหม แสดงว่าเขาฮ้องว่ามีแอมโมเนียมั้งนะคะ ยูเรียอีกอะ เออ กลิ่นมันจะออกมานะคะ กลิ่นของของเสียมันจะออกมาเนาะ ถามว่าทำยังไง พี่ต้องไปเช็คว่าพี่กินอะไรที่มันเป็นยูริกเยอะไหมนะคะ คนเป็นไตเลี่ยงของที่มันเป็นยูริกนะคะ พวกยอดผักนะ พวกหน่อไม้ พวกกระถิน พวกชะอม พวกยอดผักต่างๆ ให้ลด เพราะว่ามันเพิ่มยูริก หรือพวกแอลกอฮอล์ น้ำแข็งนะคะ มันจะเพิ่มกรดยูริกนะคะ บางคนอ่ะกินน้ำแข็ง น้ำแข็งบ่สะอาดเนาะ มันจะตกค้างที่ไต ไตก็จะมีของเสีย ลดการทานขนมหวานทุกอย่าง ขนมปังเหมือนกันนะคะ ช็อกโกแลตต่างๆ น้ำหวาน น้ำอัดลม ชานมชาเขียวลดได้ลด เพราะว่ามันจะกระทบไต ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของไต กิน กินอะไรที่หวานหวานนะคะ เขาเรียกว่ามันจะทำให้ไตร้อนนะคะ ไตจะอักเสบนะคะ ของเผ็ดจัดเหมือนกันค่ะ ลดลดนิดนึงนะคะ พริกต้มยำอะไรพวกนี้ทำให้ตัวร้อน เป็นโปรตีนรั่วนะคะ เริ่มฉี่มีฟองเนี่ย ให้ลดการทานหมู ไก่กุ้งวัวควายนะคะ หรือพวกนมวัวมันจะเป็นโปรตีนร้อนนะคะ แต่พอจะกินไข่ขาวน้ำซาวข้าวได้อยู่นะคะ ถ้าไม่รั่วเนาะ ถ้ารั่วก็ต้องลดโปรตีนนะคะ เพราะว่ามันคล้ายๆว่าของเสียในตัวมันเยอะนะคะ ยิ่งเป็นโปรตีนจากเนื้อหมูเนื้อสัตว์ หรือพวกเวย์โปรตีนเนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปตัวมันจะร้อน ไตมันจะร้อนนะคะ พอไตร้อนปุ๊บ มันจะพยายามขับของเสียออกนะคะ มันจะกลับทั้งของดีของเสีย ก็ขับของดีก็คือกลับโปรตีนออกมานั่นแหละ มันก็เลยมันรั่วออกมานะคะ อ่ะ พอปรับเรื่องพวกนี้แล้วปุ๊บนะคะ ถ้าตัวพี่ร้อนลักษณะแบบเนี้ย ฉี่มีกลิ่นตัวร้อนปวดบั้นเอว พี่ไปหาใบเตย ใบบัวบก ใบย่านาง หญ้าปักกิ่ง อะไรอย่างก็ได้ ต้มกินวันละหนึ่งแก้วนะคะ ไม่ต้องกินตอนร้อนจัด รอให้มันเย็นขึ้นก่อนนะคะ พวกใบเตยนะคะ ใบย่านาง จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น ทำให้ตับไตมันเย็นขึ้น คนมีปัญหาเรื่องไต คือไตมันร้อน ตัวมันร้อน ดังนั้นใบเตย ใบบัวบกนะคะ ย่านาง รางจืด ใบหญ้าปักกิ่ง มันเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่ช่วยแก้เรื่องไต แต่ให้กินแค่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันต่อเนื่องเท่านั้น ถ้าพี่กินวันที่ เจ็ด รู้สึกเย็นขึ้นละ วันที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ เย็นขึ้นละ ตัวมันเย็น มันเริ่มเย็นเกินไปละ พี่ก็ต้องหยุดนะคะ ยาสมุนไพรเดี่ยวๆชนิดเดียว ห้ามกินต่อเนื่องเกิน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เพราะว่าธาตุของพี่มันจะเย็น ถ้าพี่กินไป หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ ไตพี่จะเย็นแล้วไตพี่จะบวม พี่จะขับของเสียออกไม่ได้เนาะ ดังนั้นปรับร่างกายปรับสมดุลไปด้วย แล้วใช้ภู่หลานในการถ่ายพิษด้วย กินได้ทั้งชาทั้งแคป ถ้ามันร้อนเกินไปต้องกินชาก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเว้นวัน สองสาม วันกินแคปอย่างนี้ เพราะว่าตัวแคปเนี่ยจะเป็นฤทธิ์ร้อนนิดนึงนะคะ กินเยอะไม่ได้ คนเป็นไตยังยังใส่แบบแรงไม่ได้ รอสักเดือนที่สองก็ได้นะคะ กินให้พอดีอ่อนๆเนาะ เป็นการขับพิษเจ้า โอเค